ยามเย็นใต้ต้นไผ่ อันมีร่มใบหนา กับความสนใจ ของไอ้ช้าง หลังจากที่ได้กลับมา จากบ้านของครูชาญ ผู้ซึ่ง ได้ทำการบรรยาย สี่สิบสอง กองธาตุ ให้เด็กวัยรุ่น อายุ สิบแปด ได้เข้าใจและได้รู้จัก กับกองธาตุ ที่มี เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ในจำนวน ในปริมาณ ที่ไอ้ช้าง ไม่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังจากที่ไหน เพราะเดิมที มันก็รู้แต่เพียงว่า คนเราก็มีอวัยวะ สามสิบสอง หลังจากที่ได้ฟังครูชาญแล้ว ต่อจากนี้ไป ความเข้าใจ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสอง กองธาตุเลยทีเดียว ไอ้ช้าง นั่งตรึก นึกทบทวนวิชาความรู้ ที่ครูชาญได้เล่าบอก ในบทสนทนาช่วงเช้า ช่างเป็นอะไรที่วิเศษสนี่กระไร การได้รู้ได้เห็น คำศัพท์สำนวนภาษาทางการแพทย์ มันก็ไม่คุ้นหู ชะรอยว่า หากจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ คงต้องใช้เวลา จำนวนไม่น้อย แต่นึกดูแล้ว ครูชาญนั่งเล่าให้ฟัง โดยไม่ได้เปิดตำรา จำได้อย่างไร ปัทวีธาตุ ยี่สิบประการ อาโปธาตุ สิบสองประการ วายโยธาตุ หกประการ เตโชธาตุ อีกสี่ประการ แล้วครูชาญยังย้ำในตอนท้าย ว่ามันยังมี รายละเอียด ที่พิสดารกว่านี้อีก ยังจำความหมาย ของคำว่าพิสดาร ซึ่งเราก็เข้าใจว่า มันเป็นของแปลก มลึกกึกกึ๋ยเป็นมนุษย์ยู เป็นสิ่งที่พิเศษ เป็นสิ่งที่ ยาก ที่จะเข้าใจมันวิเศษมากมันจึงพิสดารมากประหลาดมาก แต่ครูชาญกลับแปลความหมาย ของคำว่าพิสดาร ตามโบราณ แปลว่าละเอียด งงเข้าไปกันใหญ่เลย พิสดารของคนปัจจุบันอย่างเราเรานี้ ไม่ใช่ความหมาย เหมือนอย่างเช่น คนโบราณ ท่านกล่าวคำว่าพิสดาร ก็คือการกระทำให้ละเอียดมากขึ้น ลุ่มลึกมากขึ้น อย่างนี้สินะ ที่ทำให้คนปัจจุบันนี้เข้าใจผิดกันไปเอง ทั้งๆที่คนโบราณท่านก็ได้พูด ได้เขียนได้บันทึก อย่างถูกต้องแล้ว เคยเห็นรุ่นพี่ ท่านอ่านวิชากฎหมาย และกฎหมายฉบับนั้นก็มีคำต่อท้ายว่าพิสดาร มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็แสดงว่ากฎหมายฉบับนั้นเขียนขึ้นโดยละเอียด เข้าใจแล้ว การศึกษาตำราเท่านั้นจะเป็นทางออก ให้เราได้เปิดประตูเข้าสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าแล้ว ไอ้ช้างก็หยิบตำรา ที่ครูชาญให้ไว้ในวันก่อนขึ้นมาดู พร้อมกับอ่านตำรา ให้ตัวเองมีความรู้เพิ่มมากขึ้น หากว่ามีคำถาม ก็จะได้นำไปถามกับครูชาญ ตำราสรรพคุณ น้ำตาลหม้อ หวานเย็นในคอ เลือดลมท่วนที ให้ชุ่มชื่นใจ หลากหลายมากมี น้ำตาลกรวดนี้ มีรสหวานคลัน แก้ให้เบาคล่อง กำลังทั้งผอง บอกแจ้งแข็งขัน เสมหะจุกคอ ชุ่มชื่นใจครัน น้ำดอกไม้นั้น ทำให้ชื่นใจ ผุดพองโสภา ชื่นใจขึ้นมา อย่างน่าเลื่อมใส เอาใหม่ น้ำดอกไม้นั้น ทำให้ชื่นใจ ผุดพองโสภา ชื่นใจขึ้นมา อย่างน่าเลื่อมใส น้ำผึ้งก็มี โบราณท่านชี้ ไว้ดีเหลือใจ บำรุงธาตุสี่ อกแห้งแรงดี น้ำมะพร้าวเร่าใส ยาชูกำลัง บำรุงกุมาร ในครรภ์ของท่าน ได้ดีสัจจัง น้ำนมทุกชนิด หวานมันไม่พิษ เป็นยาดีหลัง เกิดความกำหนัด ให้มีกำลัง น้ำซาวข้าวยังรู้ แก้แสบบวม อันเกิดขึ้นมา ที่หัวคุยหะ เหมือนมีหมวกสวม น้ำนมราชสีห์สรรพคุณสิ่งนี้มีมาทั้งมวล ต้นมีรสขม รู้แก้และคุม ธาตุสี่ดีควร บำรุงกำลัง เชียวแน่แลสลวน น้ำคร่ำนั้นว่าแก้พิษทั้งปวง แก้การก็ควร แก้ได้หายดี น้ำมูด ถึงไม่ต้องพูด รู้ได้ถ้วนที ปวดร้าวระบม ฟกช้ำดวงกระมน นอกในก็ดี น้ำตาลทรายขาว สรรพคุณ นอกจากใช้ทางโภชนาหารแล้ว เทใส่ลงไปในโถพลาสติกเป็นต้น ให้สูงจากก้นโถสักหนึ่งเซนติเมตร แล้ววางบนกระป๋องที่เจาะรูไว้แล้วสองรู เจาะรูลงไปแล้ว ปิดฝาเสียให้สนิท จะไม่ทำให้นมเป็นรา แม้นเก็บไว้นานสักกี่เดือนก็ตาม แต่เมื่อนมกระป๋องเก่าหมดแล้วจะเปิดกระป๋องใหม่ ต้องเอาน้ำตาลทรายเก่าออก แล้วใส่น้ำตาลทรายใหม่ลงไป บทความนี้กล่าวถึงน้ำตาลทราย วิธีการใช้น้ำตาลทราย ให้เทใส่ลงไปในโถพลาสติกให้สูงจากก้นโถสักหนึ่งเซนติเมตร แล้ววางบนกระป๋องที่เจาะรูไว้แล้วสองรู ลงไปแล้ว ปิดฝาเสียให้สนิท จะไม่ทำให้นมเป็นรา แม้นเก็บไว้นานสักกี่เดือนก็ตาม แต่เมื่อนมกระป๋องเก่าหมดแล้ว จะเปิดกระป๋องใหม่ ต้องเอาน้ำตาลทรายเก่าออก แล้วใส่น้ำตาลทรายใหม่ลง นมกระป๋อง มันเป็นของกิน ของคนที่เขามีรายได้ ที่ค่อนข้างจะดี ความรู้ตรงนี้ ชีวิตเรา คงไม่มีโอกาสได้ใช้ เพราะนมกระป๋อง นั้นก็มีราคาแพง ช่างมันเถอะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม อ่านต่อไปดีกว่านะ น้ำซาวข้าวครั้งที่สอง สรรพคุณนำมาล้างหน้า เช้าเย็นแก้สิวฝ้าได้ดีเหมือนกัน ตำราว่ามีน้ำค้างอ้างมา ร้อนรุ่มกุ้มใจ ดับพิษภายใน ได้แน่หนักหนา นมสวรรค์ตัวผู้อาจารย์ท่านครูแจ้งเล่ากล่าวมา ต้นนั้นดับพิษ ตะขาบกัดเขี้ยวติด ใบแก้ลมหนา อยู่ในทรวงอกให้ตกลงมา ส่วนดอกนั้นหนา แก้เลือดในอุทร รากแก้โลหิต ไข้เหนือทำพิษ บอกเล่ากล่าวสอน นมสวรรค์ตัวเมีย ว่าไว้ไม่เสีย บอกเล่ากล่าวกรอน ต้นบอกไว้ทั่ว แก้พิษฝี ฝักบัว ให้พิษลดผ่อน ฝีดาษชื่อว่า มารทะแน่นอน ดอกแก้พิษร้อน จากสัตว์กัดกาย แก้พิษฝีกาฬ แก้ลมให้ซ่าน ได้แน่สมหมาย นมพิจิตรว่าไว้ แก้ได้มากมี แก้พิษต่างๆ ดอกรู้แก้กระจาง ลมพิษท่วนที รู้ประทับบุพโพ เสโทไหลลี่ ลากแก้ลมดี หันเหียนเวียนวน น้ำส้มสายชูอย่างแท้ สรรพคุณ น้ำส้มหนึ่งส่วน น้ำเย็นสองส่วน ผสมกัน ใช้ผ้าขนหนูจุ่ม ลงไปบิด จบตำรา แต่เข้าใจว่าคงจะยังไม่จบ บทความที่ท่านบันทึกไว้ ร้อยเรียงมาดีแล้ว เหลือแต่เพียงแค่ เราจะจำอย่างไรให้หมด จำอย่างไรให้ได้อย่างครูชาญ อืม ไอ้ช้าง ไอ้ช้างเอ้ย เอ็งเจอของดีก็ให้แล้วสิ จะทำอย่างไรดีนะ ถึงจะเจริญ ความสนใจใคร่รู้เหล่านี้เอาไว้ หากแม้นเราตั้งมั่น ในความสนใจศึกษาสรรพคุณ ศึกษาความรู้ที่ว่าด้วยร่างกายของมนุษย์ เกิดเป็นโทษ เกิดเป็นพิษ ไม่ว่าจะเกิดโทษจากภายในร่างกาย หรือจะเกิดโทษที่กระทบจากภายนอกร่างกาย สมมุติไปว่าเราสามารถแก้ไขได้ ก็ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล ชิชะฮะ เออ เอาละเราจะตั้ง คุณค่าและความหมายนี้ไว้ในใจของเรา ทุกๆเช้า ทุกๆครั้งที่ก่อนนอน หรือทุกๆครั้งที่นึกขึ้นได้ เราจะต้องเตือนจิตเตือนใจของเรา ให้ตั้งมั่นในความสนใจนี้ จนกว่ามันจะกลายเป็นความชอบส่วนตัว ที่เราทำโดยอัตโนมัติ ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ ในสูตรการใช้ชีวิตที่ครูชาญสอนว่า สิ่งที่เราชอบนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราสนใจ เราจะต้องหล่อเลี้ยงความสนใจของเรา ให้มันเติบโตและแข็งแรง จากนั้นสิ่งที่สนใจก็จะกลายร่าง กลายสภาพ เป็นสิ่งที่เราชอบโดยปริยาย